บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮอีกรอบนะคะ www เราชนะ .com เติมเงินให้ใช้อีกสูงสุด 700 บาท วันศุกร์นี้รอรับเงินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเราชนะ เอามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอรับทรัพย์อีกรอบค่ะ www เราชนะ .com เตรียมเติมเงินให้ใช้จ่ายอีกรอบสูงสุด 700 บาท วันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ รุ่งเช้ารอรับได้เลยนะคะ ย้ำค่ะ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ กระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนเริ่มใช้จ่ายเงินเยียวยาเราชนะ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา โดยกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะเป็นกลุ่มแรกคือ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวน 13.8 ล้านคนค่ะ เพื่อใช้จ่ายเป็นค่าซื้อสินค้า กับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะคะ ซึ่งได้แก่ร้านธงฟ้า ร้านค้าคนละครึ่ง และร้านค้าที่ร่วมโครงการเราชนะค่ะ เงินเยียวยาเราชนะได้สิทธิ์ใช้จ่ายทั้งสิ้น 7,000 บาทนะคะ สำหรับโครงการเราชนะ กระทรวงการคลังได้ช่วยเหลือเงินเยียวยาเราชนะ จากการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับประชาชนจำนวน 31.1 ล้านคนนะคะ ลงทะเบียนบน www เราชนะ .com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา และลงทะเบียนตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ เพื่อรับเงินเยียวยาเราชนะเดือนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะ รวมเป็นเงินเยียวยาทั้งสิ้น 7,000 บาทนะคะ คุณสมบัติผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ต้องเป็นสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐนะคะ ไม่เป็นข้าราชการทางการเมือง หรือผู้รับบำเหน็จบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะคะ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดค่ะ และไม่เป็นผู้มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดเช่นกันค่ะ 3 กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะ กลุ่มที่ 1 ค่ะ คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีจำนวนทั้งสิ้น 13.8 ล้านคน กลุ่มนี้นะคะไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะ คือกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผล หรือเปิดเผยเพื่อการดำเนินการอื่นๆของภาครัฐ ซึ่งได้แก่กลุ่มคนละครึ่ง และกลุ่มเราเที่ยวด้วยกันนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลผู้มีบัตรคนจน และไม่เป็นผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผล หรือเปิดเผยเพื่อดำเนินการอื่นๆของภาครัฐได้นะคะ ยอดใช้จ่ายแล้ว 6,400 ล้านนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่า ความคืบหน้าการใช้จ่ายวงเงินในโครงการเราชนะ ของกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา จากข้อมูลล่าสุดค่ะ ณ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 มียอดการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วมากกว่า 6,400 ล้านบาท ตารางโอนเงินเยียวยาเราชนะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้ค่ะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ และวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ได้รับวงเงินครั้งแรก 675 บาท หรือ 700 บาทนะคะ และวันที่ 5 มีนาคม วันที่ 12 มีนาคม วันที่ 19 มีนาคม และวันที่ 26 มีนาคม รับเงินอีก 675 บาทถึง 700 บาทค่ะ สามารถใช้จ่ายได้จริงจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ย้ำนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ สามารถใช้จ่ายสินค้าผ่านร้านธงฟ้า คนละครึ่ง และเราชนะนะคะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำเอามาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ